สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโมเมนต์ลิซ่าโชว์สเต็ปแดนซ์สอนเด็กฝึกในเพลง Kick It ของ nct หนึ่งสองเจ็ด ยังคงสร้างความสนุกตื่นเต้นพร้อมปล่อยตัวอย่างออกมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับรายการ Youth with You ซีซั่นสาม ซึ่งตอนนี้ก็มาถึง อี พี สี่ แล้ว ซึ่งก่อนจะไปรับชมกันแบบเต็มๆ แอดก็จะพาเพื่อนๆ มาส่องโมเมนต์น้องลิซ่า พร้อมสเต็ปการสอนแดนซ์ให้กับเหล่าเด็กฝึกในเพลง Kick It ของ nct หนึ่งสองเจ็ด ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชม จะดุเผ็ดมันลีลาเด็ดขนาดไหนมาดูกันเลย
One more time, one more time.
จากคลิปที่ปล่อยออกมา เมนเทอร์ลิซ่าได้สอนการเต้นเพลง Kick It ของ nct หนึ่งสองเจ็ด ซึ่งในเวลาเดียวกัน ลิซ่าก็ได้ลุกขึ้น พร้อมสอนสเต็ปแดนซ์อย่างช้าๆ เพื่อให้เด็กฝึกได้เห็นกันแบบชัดเจนเข้าใจง่ายๆ ซึ่งก็เผยให้เห็นเอวมดของน้อง พร้อมการเคลื่อนไหวที่ดูดีมีเสน่ห์แบบสุดๆ แถมความน่ารักแบบเกินต้าน อีกทั้งยังมีคอมเมนต์สุดโหดจากเมนเทอร์ลิซ่าหลังจากการซ้อมอีกด้วย
Mm-hmm. New thing.
และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์บรรยากาศบางส่วนตัวอย่างรายการ Youth with You อี พี สี่ ซึ่งแอดก็นำมาให้ดูกันไปก่อน ในขณะเดียวกันค่ะ แฟนๆ ก็ส่ง แฮชแท็ก Our Mentor Lalisa ขึ้นเทรนด์ในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายก็อย่าลืมไปรับชมรายการ Youth with You Season สาม ในเวลา สิบเก้านาฬิกา ทุกวันพฤหัสบดีและวันเสาร์นะจ๊ะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ